ครับสวัสดีครับช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับคลิปนี้เตือนนะครับพี่น้องที่อัดฟางมือใหม่ควรรู้นะครับ พี่น้องครับผมอัดฟาง ในที่นาแค่หนึ่งไร่ผมใช้วัสดุมากมายนะครับที่เคยนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามได้ดูแล้วนะครับ ผมเองก็ เพิ่งปีแรกนะครับที่ผมสะสมฟางเอาไว้เพื่อใช้ใน เกี่ยวกับการเกษตรนะครับไม่ว่าแต่การคลุมดินคลุมต้นกล้วยคลุมทุเรียน แล้วก็ใช้เป็นอาหารกบอาหารปลานะครับนอกจากนี้ผมก็ใช้เป็น อาหารวัวส่วนหนึ่งนะครับ แต่สิ่งที่ผมรู้ทีหลังนะครับ พี่น้องผมไม่เคยคิดเลยนะครับ แต่จริงผมก็ไม่อยากลงคลิป เพื่อเป็นการ เผยแพร่ให้ คนที่ มีรถอัดฟางนะครับ ได้รู้แต่ก็คิดว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์มากนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรเรา แล้วก็พี่น้องทั้งมีรถ อัดฟางด้วยนะครับคือรถอัดฟางนี่มันจะมีอยู่สองอย่างนะครับ อันนี้ตามที่ผมรู้นะครับ ตามที่ผมรู้นะหนึ่งรถอัดฟางแบบพ่วงในรถไถ รถไถใหญ่นะครับ คือรถคูโบต้ารถฟอร์ดรถอะไรพวกนี้นะครับแบบขับแล้วอัดฟาง อันที่สองก็อัดฟางแบบจอดอยู่กับที่ใช้รถไถ เฟื่องของรถไถหมุนเหมือนกันนะครับแต่เขาก็มีการเขี่ยฟางเข้าไป นะครับผมก็ใช้รถแบบเขี่ยฟางเข้าไปนะครับ สิ่งที่ผมไม่คาดคิดก็คือฟาง พอดีผมยกก้อนฟางนะครับ มาเก็บให้เหมือนข้างหลังนี่แหละครับ สิ่งที่ผมพบเห็น แล้วก็จะนำมาแชร์ให้พี่น้องได้ดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับว่ามันเป็นยังไง อ่านะครับสิ่งที่ที่ผมเห็นนะครับพี่น้อง คือฟางก้อนนี้ผมอัดได้ทั้งหมดสี่สิบ เกือบห้าสิบก้อนนะครับ ตอนนี้มันมีอยู่แค่ ประมาณสามก้อนนะครับ สามก้อนนี้เรียกว่าฟางอัดเต็มร้อยเลยนะครับ ที่ฟางอัดเต็มร้อยหมายความว่ามันมันอัดได้เยอะแล้วก็แข็ง นะครับเวลายกมันหนักมากนะครับนี่แหละครับพี่น้องเดี๋ยวผมยกให้ดูนะครับมีตัวนี้ วางแล้วเขาเขาแข็งเลยนะครับ โอ้พอดีความชื้น พื้นเดี๋ยวผมตั้งเอาไว้นะครับอย่าให้เขามีเชื้อรานี่แหละครับ อันนี้เขาอัด ได้ดีมากเลยนะครับ ได้แค่สามก้อน ส่วนนอกนั้นก็ อัดแบบหลวมๆนะครับหลวมๆมีหน้าละครับตอนที่เขาอัดนะครับ ที่ผมไปดู นะครับ นี่ลุงลุงมาดูอะไร มาดูผมจะแนะนำการอัดฟางอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวดูนี่นี่ผมอัดฟางที่ผ่านมาเนี่ย ไอไอฟางนี้มันแข็งมากเขาอัดได้แน่นดีนะครับส่วนอันนี้เขาอัดแบบ อ่อนๆเพื่อที่จะเพิ่มปริมาณ ได้เงินเยอะนะครับ แต่ข้อเสียก็คือ ข้อเสียก็คือเราเจ้าของฟางเวลามันเก็บไปมัน มันจะหลุดเนี่ยมันหลุดเนี่ยข้างนี้นะครับนี่เห็นไหมมันอ่อนๆอย่างนี้นี่มันจะหลุด อันนี้ก็หลุดเยอะนะครับหลุดประมาณเกือบยี่สิบก้อน เพราะฉะนั้นเวลาเราอัดนี่ให้เราดูด้วยนี่ผมอยากได้แบบนี้นี่แบบนี้ นี่นี่แบบนี้มันแข็งมาก ยกไปไหนก็ได้แต่แต่แบบนี้ยกไปไหนไม่ได้หลุด เนี่ยเบาเพราะว่าเขาไม่รัดไม่อะไร
บ่รัดให้แน่น
ครับเขาเขามีเทคนิคอยู่คนที่อัดฟางเห็นเขาหมุนอยู่ เขาหมุนอยู่ข้างหลังรถอ่ะหมุนหมุนหมุนก็หมุนคายให้มันไม่แน่น นะครับ ก็อัดต่อไปลุงก็สังเกตดูด้วยนะ
ครับ
ครับ อันนี้ผมจะเอาไว้ให้วัว เข้าใจหรือยังครับ
โอเคครับ
ลองยกจับตัวนี้ดูหนักไหมจับจับพลิกดูหนักไหม เออหนักไหม
หนัก
เออหนัก ตัวนี้จับดูตัวนี้ทีนี่นี่เห็นไหม
เบา
อันนี้เบา มันน้ำหนักมันต่างกันคนละครึ่งครึ่งเลย มีหน้าละที่นานิดเดียวถึงได้หลายก้อน แต่จริงก็ มันเป็นกับการอัดนี่แหละ อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่เกษตรกรต้องรู้ด้วยเข้าใจไหม
ครับ
เออเวลาลุงลุงอัดฟาง ก็ให้ดูด้วย
ครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นชาวบ้านมาดู ประโยชน์ฟางนี่ผมจะใช้เป็น เป็นที่อันนั้น คลุมพืช แล้วก็เฉพาะเห็ดเชื้อเชื้อเห็ดเชื้ออะไรเราเอามาใส่ดูแล้วจะได้เห็ดเอาไปกิน
ฟังน่ะเสียฟังใส่
ครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมซื้อก้อนฟางมามาเยอะมาทำเกี่ยวกับการเกษตรเนี่ยมาคลุมต้นไม้ มาคลุมพืชต่างๆคลิปนี้ก็เกี่ยวกับฟางนะครับก็ดี ชาวบ้านสนใจมาดูเรื่องฟาง ก็เลยแนะนำ ว่าการอัดฟาง ส่วนมากอัดฟางที่เขาทำได้รถที่จอดอยู่เฉยๆแล้วเขาเขี่ยฟางมาใส่ตัวนี้เขาทำได้ ทำได้แน่นอนนะครับว่าจะเอาแน่นหรือไม่แน่นมันอยู่ที่คนอัด นะครับ แต่ว่า หากเป็นรถไถนี่ผมผมไม่ทราบนะรถไถเพราะว่า คนขับมีหน้าที่ขับอย่างเดียว เขาคงไม่ลงมา มาหมุนมาตั้งอะไรหรอกนะครับ คืออัดฟางแน่นนี่การขนมันก็สะดวก ขนไปไหนมาไหนสะดวกเอาให้วัวกินก็สะดวกนะครับ แต่ฟางที่อัดรวมๆอย่างนี้จับปุ๊บหลุดเลยนะครับพี่น้องนี่หลุดเยอะนะครับเกือบครึ่งต่อครึ่ง ส่วนที่ผมเอาขึ้นขึ้นตัวนี้นี่ผมประคองเอานะครับประคองเอา นะครับก็คลิปนี้ก็เป็นคลิป สาระเกี่ยวกับ การอัดฟางนะครับ ที่มือใหม่ต้องรู้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ จากช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ มีเรื่องราวดีๆ ก็จะนำเสนอให้พี่น้อง ที่ติดตามได้รู้นะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนละครับ สวัสดีครับ